เขาไปถ่ายรูปกันพี่เต่ากับพี่หมีถ่ายรูปกันสะบัดเลยเดี๋ยวให้ดู พอ ว้าย พี่สาว เดี๋ยว ไม่ได้ป่ะแม่ แม่ แม่ โอเคไหม
โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนเจ็บตรงไหนไหม
เจ็บนิดเดียว เจ็บนิดเดียว
เอาไป เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเร็วๆเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆ
เจ็บอยู่นะ
นี่วันนี้มาลุกเปรี้ยวแซ่บไม่เห็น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 
ใครแซ่บ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ได้
ไม่เห็น เอ้ยมันเปรี้ยวปะ
มึงกูเจ็บตูดมาก
Secret
เมื่อกี้หนูกำลังแบบ เฮ้ย
เจ็บปะ เจ็บ เจ็บ
ไปแล้ว
อย่าทำหาชาลอตนะ
น้องนอนแล้วนอนหลับแล้ว
เจ็บอะตอนนี้
เขา ส่งเขานอนเค้งๆเรียบร้อย ไม่ได้หลับนะ
เจ็บ พี่มี
คนบอกว่าเสียเมาหรือเปล่าเพราะว่าเห็นน้องชาลงสตอรี่ ไม่ได้หลับ มันเป็นแค่ช็อตสองสามวิเฉยๆ ระดับนี้
เจ็บอะ
ยังไงอะ ยืนไม่อยู่แล้วอ่ะเรายืนไม่อยู่แล้วอ่ะ
เจ็บอะเจ็บเมื่อกี้
feel มาแม่มันปล่อยใจสนุกสนุกอันนี้เป็นทริปสมุยที่เอ่อไลท์ไบเนอร์เขาพาให้ฟ้ากับชามาเที่ยว ปล่อยไป มันเย็นแล้วปะ เย็นแล้วไม่มีใครเขาฟังเพลงช้ากันเขาต้องฟังสายย่อ เพราะว่ามันหกโมงแล้ว เสี่ยเบิ้มก็จะมาอย่างเดียวเลย เพราะอย่าทำแบบนี้ทำไมวะ เวลาที่เรามีความสุขเราก็อยากให้แฟนคลับอยู่กับเราทุกโมเมนต์ด้วยเฮ้ย รูปแล้ว เฮ้ยมันหล่อจังวะ เอาแล้วเยอะเยอะไปไปเยอะอะเยอะ เยอะ เยอะเยอะหนึ่งสองสามสี่ไปเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไอเยอะ
สตอรี่สีส้มมาแน่
สตอรี่สีส้มมาแน่ ละวะ รักป๊าป๊า
เจ็บอ่ะสตอรี่สีส้มมาแน่
พูดแค่นี้ รักป๊าป๊านะ ของหนูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
โอเค ไม่ว่ากัน
โอเค เอาเงียบเลย
เดี๋ยวที่เปลี่ยนเพลงก่อน
แหม แหม เจ็บคางมาก
เอาใหม่ปะ
ไม่แล้ว อีกแล้วเหรอ
พี่ชาไม่ได้พี่ชาหลับแล้วพี่ชาเข้านอนแล้ว เมื่อวานเราทำงานกันดึกก็เลยนอนเร็ว ยังไงแม่คนดูจะสามหมื่นแล้ว สู้ ไปยังไง หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย <laughs> มันจะทิ่มนะเฮ้ย เอาดีๆ พี่เต๋าใช่อ่ะพี่หมีอ่ะพี่หมีไปไหน
ฮะ ว่ายน้ำเป็นนางเงือก
อย่าปล่อยให้เงียบ
นี่นี่
เดี๋ยว
เป็นนางเงือกเป็นนางเงือกถ่ายรูปอยู่นะ
พี่หมีไปไหน เฮ้ย ไม่ได้แล้วปะ จะไง สรุปใครดูแลใคร พี่มีต้องแล้วไหมต้องแล้วไหมหนึ่งสองสามสี่ไป
พี่เมย์สวยมาก สวยมาก เซ็กซี่มาก ไม่ไหวแล้ว
เอา โสดด้วยว่าสั้น พี่มีบอกว่าโสด
มือเพิ่งหกโมงเย็นเองอ่ะ
มันเปรี้ยวเนาะมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆน่ะพี่เต๋าอ่ะ เป็นอุ้ย เอาดีๆ เก้งทักสมุยแค่นี้
สมุยพังแน่
มันเป็น feel เปรี้ยวหวาน แต่พี่ฟ้าไม่ได้นี่นะ อ่ะเพลงจบละ มันเป็นใครดราม่านี่คือทุบหลังแอ่นเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ปะมันเป็นทริปที่แบบเรามา relax จริงๆที่พี่ฟ้าไลฟ์เพราะว่าอยากให้แฟนคลับอยู่ทุกช่วงเวลาที่แบบไลฟ์เนี้ยเอาจริงไหม ถ้าพี่ฟ้าไม่ได้แฟนคลับก็มาที่นี่ไม่ได้เพราะว่า เราเคยไลฟ์สดไลฟ์ไบเนอร์กันแดดแล้วแฟนคลับก็ช่วยกัน donate ให้พี่ฟ้ากับชาลอตแล้วก็พี่ๆได้มาเที่ยวกันที่นี่ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้อยู่ทุกช่วงเวลาที่เราได้มีความสุขได้ relax อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องห่วงน้องชาตอนนี้น้องชาเค้งๆเขานอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แค่พี่ฟ้าแล้วก็พี่เต๋าพี่หมี แค่นั้นอ่ามีคน เลอแล้วหนึ่ง ไม่ต้องเป็นห่วง ไลฟ์นี้ปล่อยใจสนุกสนุกใครดราม่าทุบหลัง นางงามโอ้ยตีลังกาแล้วเหรอ เอาไปไหนอะ พี่เต๋า เริ่มไม่ไหวแล้วพี่เต๋าเริ่ม movement ไม่ค่อยธรรมชาติละ
โอ้ my
ค่อยเล่นน้ำตอนกลางคืนอ่ะตอนนี้ยังไม่เล่น ยัง สตอรี่สีส้มมาแน่ ไม่รอด ซ้อมไม่ตื่นหรอกค่ะน่าจะหนัก แรงอีกได้อีก แรงอีก อย่าถามว่าเพลงดังขนาดนี้ชาหลับได้ยังไง
ใครมาพักผ่อนกันแน่วะ
สรุปใครมาพักผ่อน ฟ้าชาหรือว่าพี่เต๋าพี่หนี ไม่ได้ปะ นี่ว่าไม่ได้ละ อิงฟ้าทำงานหนักมาห้าเดือน เฮ้ย มันไม่ได้ไงเนื้อเนื้อหาของเพลงอ่ะไม่ได้
โอ้หมาไง
ทำงานหนักมาห้าเดือนมึงจะได้พัก วิ่งเหนียงออก มันได้อีก พี่ฟ้าก็ว่าได้อีก
อาการมันเป็นยังไงคิดไม่ออกมันไม่สบายรู้ไม่ดียังทำทำไมฮะมึงมีอะไรในใจแดกเหล้าแดกเบียร์แดกไวน์เมาแล้วมึงอ้วกแตกกระจายนะไอ้ห่ากลัวมึงตายมันมีคนเมาจนตายในฐานะของเพื่อนอย่าหาว่ากูนะเข้ามาเสือกที่เตือนเพราะรักอย่าหาว่ากูเป็นไม้เพลงนี้มึงเสือกอีกแล้วผิดหวังอะไรอยากให้มึงรู้มีกูอีกคน งั้นมึงก็ชนเด็ก เอาชนก็ชน